นี่ค่ะ พออันนี้แล้วก็มาทำความสะอาดนะคะทุกคน นี่ สูบน้ำออกนะคะ น้ำใสใส อย่างแม่เพิ่นก็มาขัดออกนะคะทุกคน นี่ มาขัดออก มาทำความสะอาดออกด้วยค่ะ เพราะว่าสูบออกแล้วมีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ตม มีแต่ขี้ดินนะคะ นี่ก็มาทำความสะอาดออก เพื่อให้บ่อน้ำแต่เฮางามนะคะทุกคน เพื่อให้บ่อน้ำใสเนาะ ดูดพวกขี้ตมขี้หยังออกเลยค่ะ นะคะ บ่อน้ำนี่ก็จะอยู่ข้างๆ เจดีย์หลวงปู่คือเก่าเด้อจ้ะทุกคน นี่ ไผมาก็มาเบิ่งได้เด้อจ้ะเด้อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ บ่อน้ำโบราณนะคะ ทุกคน ประจำบ้านนะคะ ทุกคน แต่ก่อนบ่มีน้ำใช้ก็มาใช้อยู่นี่นะคะ ส่วนมากบ่อนี่สิผู้หญิงบ่ลงนะทุกคน เป็นบ่อที่ส่วนมากก็จะเป็นผู้ชายลงนะคะ ผู้หญิงไม่ได้ลงเด้อ ทำความสะอาดออกด้วยค่ะ บ่อมีความลึกมากค่ะ แต่ก่อนน่ะอาจจะบ่ได้ลึกแฮงปานนี้ แต่ว่าพอเขาถมที่ถมทางนะคะทุกคน ถมที่ถมทางขึ้นนะคะ เขาก็จะเลยแบบว่า อันนี้ลงไปเนาะ ให้ดูบ่อนะคะทุกคน โอ้ บ่อน้ำสะอาดแฮงนะคะทุกคน เห็นไหมจับ ขออนุญาตจับนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็สูบออกหลายเติบแล้วค่ะ คันที่ว่าเป็นดำๆ น่ะเป็นขี้ดินนะคะทุกคน โอ้ เป็นหิน สูบสามสี่เทื่อแล้วค่ะนี่ เอ้า สูบออกเพื่อให้ดินพวกขี้ตมออกได้หลายที่สุดนะคะ เพราะว่าสูบมาก็ยังมีเศษอันนั้นเนาะ <laughs> ขี้ตมเลย 2 คิว <coughs> แม่นค่ะ ขี้ตมน่ะหลายแฮง มันเป็นขี้ตมที่แน่นๆ นะคะทุกคน ขี้ตมทรายเนาะยาย มันเป็นทั้งทรายทั้งเป็นอันนี้เลย นี่ค่ะทุกคน ที่ว่าเป็นดำๆ น่ะคือหินนะคะ มีหิน นี่ เพราะแต่ก่อนน่ะเพิ่นโยนเหรียญลงนะคะทุกคน แต่ว่าอาจจะแบบจมอยู่ในก้นเนาะ เป็นเหรียญพวกเหรียญพระกิ่งนะคะ เพราะว่ามาโยนลงหลายเติบนะคะ แต่ว่าก็บ่ทันมีไผเห็นเนาะ เพราะว่าส่วนมากเพิ่นจะแบบน่าจะจมลงก้นบึ้งนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน แม่น้ำงามแฮง งามแบบใสปิ่งดิ่งเลยอะ น้ำคือใสมาก นี่ แม่นค่ะ ไผมาก็อยาก ก็คือเพิ่นกำลังอันนั้นเนาะ กำลังเฮ็ดนะคะ สิแบบว่าเฮ็ดให้แบบสูบน้ำขึ้นมาให้คนได้เอากลับบ้านนะคะทุกคน เพราะว่าบางเทื่อเขาก็อยากได้เนาะ ค่ะ ก็จะมีเป็นรูปหล่อหลวงปู่อยู่จั่งซี้นะคะ เขาก็เริ่มปรับปรุงภูมิทัศน์บ่อนนี้ แล้วก็จะมีรูปหล่อหลวงปู่นะคะทุกคน แล้วก็สิมา เพิ่นก็สิมาจารรอบบ่อนนี้นะคะทุกคน จะเจาะจารรอบบ่อเนาะ จารยันต์อักขระนะคะ ฝากติดตามนะคะทุกคน ฝากติดตามเด้อ เดี๋ยวหนูจะมาลงให้เบิ่งใหม่นะคะ ว่าอัปเดตว่าไปถึงใดแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นก็สูบน้ำออกหลายเติบ บ่เทื่อปู่เพิ่นให้เหรียญขึ้นมานะคะทุกคน <laughs> เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลย วันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ คนก็เริ่มมาวัดแล้วนะคะเด้อ นี่ เริ่มมาวัด เริ่มมาไหว้ปู่นะคะ เริ่มมาวัดมาไหว้ปู่แล้ว บรรยากาศของทางวัดตอนสายๆ ก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลย เขาเริ่มมาไหว้ปู่นะคะทุกคน ถ้าทุกคนมาก็สามารถมาได้เด้อค่ะ นี่ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะอยู่ข้างๆ เจดีย์หลวงปู่เลยเด้อค่ะ นี่ถ้าย่างมาฮอดต้นจานต้นนี้ก็สิมีทางเข้ามานะคะทุกคน นี่ ก็สามารถมาได้นะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นองค์อันนี้หลวงปู่เด้อทุกคน นี่ ประมาณนี้นะคะ ก็จะเห็นขาวๆ มุมนี้เลยนะคะทุกคน เพราะว่ากล่องนู้นมันแตก เนี่ยค่ะ มาก็จะมี ตัวนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน นี่เดินมาเป็นวัตถุมงคลของทางวัดนะคะ นี่ เดินตรงไปก็จะเป็นร้านของหนูเลย นี่ก็สิมาจุดธูปขอพรหลวงปู่อยู่นี่นะคะ ก็จะมีเป็นหลวงปู่องค์ใหญ่อยู่ทางด้านโน้นนะคะ สามารถมาเสี่ยงเซียมซีแล้วก็มาจุดธูปอยู่หั้นได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตรงที่จุดธูปนะคะ เดินมาทางวัดประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะทุกคน ให้ท้าวเวสสุวรรณกับช้างนะคะเด้อ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ใครมาอยากมาดูได้นะคะพี่ น้ำใสมาก ตอนนี้คือน้ำใส ปรับปรุงภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็จะมีหลวงปู่นะคะ หลวงปู่มาให้ น่าจะสูบน้ำขึ้นมาแล้วเป็นหลวงปู่พรมน้ำมนต์หรืออีหยังประมาณนี้นะคะ ทุกคนรอติดตามนะคะเด้อ นี่อยู่ข้างๆ เจดีย์หลวงปู่เลยค่ะ เป็นบ่อน้ำเก่านะคะ ทุกคน เป็นบ่อน้ำโบราณตั้งแต่บ้านละค่ะ อายุหลายร้อยปีนะคะ บ่ฮู้ว่าเขาสร้างแต่ยามใดเนาะ แต่ก่อนบ่มีน้ำใช้ก็มาใช้น้ำสร้างนี่นะคะ แต่กี้เป็นน้ำสร้างน้ำบ่อ แล้วก็หม่องป้ายมันหั้นนะคะทุกคน น่าจะมีเสาปูนอยู่มันหั้นนะคะ ปูนอยู่มันหั้น นั่นเพิ่นว่าเขาจะบอก พ.ศ. นะคะ แต่ว่าเพิ่นถมขึ้นไปแล้ว ก็เลยบ่ได้เห็น พ.ศ. เด้อค่ะเด้อ เนี่ยค่ะ บรรยากาศประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวหนูมาอัปเดตใหม่เด้อ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทุกคน หลังจากที่ทำความสะอาดบ่อนะคะ สูบน้ำขึ้นมาเนาะ
นี่มันหมดเลย
นี่ อันนี้หนูมาได้อันนี้เด้อทุกคน แต่หนูบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง แต่ลักษณะตัวที่เหลืองๆ นี่ ตัวข้างบนนี่ คือจะเป็นโลหะเนาะ เนี่ยค่ะ จะเป็นโลหะหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ ทุกคนนี่ เพราะว่าอยู่ในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ทุกคน แต่ก่อนนั้นเพิ่นเอาอันนั้นลงค่ะ โยนเหรียญลงนะคะ ทุกคน เหรียญหรือพระกิ่งนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาก็เว้ากันมาเนาะ ถ้าพ่อเล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ พวกตะกรุดพระกิ่ง ใช่ค่ะ คนที่เขาโยนลงเขาพูดให้ฟังค่ะ เพิ่นโยนลงเนาะ
พวกอาจารย์มงคล
แล้วมันนี้มีคนเอาขึ้นมาได้บ่
ก็มี เคยมีพ่อใหญ่อันนี้ลงไปงมอยู่ แต่ว่าน่าจะงมบ่หมด
แม่นค่ะ เคยมีคนลงไปงมอยู่ค่ะ แต่ว่างมได้มาบ่เบิด
ได้มาบ่หลาย
แต่ว่าหนูก็ว่าน่ะก็น่าจะแบบเคลื่อนมาอีหยังก็ผุพังไปเนาะ เพราะว่าถืกน้ำเนาะ ถืกน้ำนะคะ เซาะเนาะ อันนี้หนูก็ได้อันนี้มา แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะคะ ทุกคน